สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ เรามีรถ 2 คันนะฮะ ที่จอดอยู่ตรงนี้สวยงามทั้งคู่นะครับ แน่นอนครับก็คือ ADV 350 และ Forza 350 นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมพามาดูตัว ADV 350 นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ของปี 2022 สวัสดีครับพี่ข่าย
ครับผมสวัสดีครับเซลไข่ Honda Big Wing บุรีรัมย์ครับผม
อ๋อเป็นยังไงฮะตอนนี้เห็นว่ามี 2คัน
กระแสตอนนี้คือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะไม่ว่าจะเป็น ADV 350 หรือว่าจะเป็น Forza เองนะครับ
ตัวนี้สวยมากเลย
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นคันแรกของHonda ด้วยนะครับผมที่เปิดตัวมาแล้วก็กระแสแรงมากครับตัวนี้นะครับ
โอ้ มากเลยฮะ ตัวนี้เป็น 350 ใช่ไหมฮะเป็นตัวใหม่เลย
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัว limited ครับผมเป็นตัวแต่งนะครับ
อันนี้เป็นแดงแดงแบบไม่เงาใช่ไหมเขาเรียกเป็นแบบ
ไม่เงาครับจะเป็นแดงด้านหน่อยนะครับ
กึ่งกึ่งกึ่งหน่อยเนาะ
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแต่งครับเป็นของโยชิมุระ
โอ้แต่สวยมาก ขอสัมผัสหน่อยฮะขอสัมผัสหน่อยครับโอ
นะครับได้ครับผม้
ยเนียนมือมากฮะเนียนมือมาก
ที่ชุดแต่งที่จะมีมาก็จะเป็นตัวนะครับตัวรองเท้านะครับด้านหน้า
ชุดนี้คือจริงๆจริงๆในชุดตัว
รองเหยียบ
standard จะไม่มีตัวนี้มาให้
จะไม่มีครับก็จะเป็นยางแบบธรรมดามาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของ HTC นะครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นโอ้เป็นอลูมิเนียมนะ
ใช่ครับเป็นอลูมิเนียมครับแข็งแรงนะครับ
สวยมากเลยสวยมากเลยอ่ะ
จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสติกเกอร์นะครับ
อ๋อเป็น G-Craft
ใช่ครับผม
โยชิมุระ
ใช่ตัวนี้ก็จะมีนะครับด้านนี้เลยครับ
ครับผม
ไฮไลท์เลยนะครับก็จะมีท่อของโยชิมุระมาให้ด้วยนะครับ
ว้าว
ตัวนี้จะเป็นท่อ full นะครับผม
ว้าว
แล้วสำหรับลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับเรามี ท่อเดิมนะครับผม
อ๋อติดมาให้ด้วย
มีมาให้ด้วยนะครับผม
โอ้เยี่ยมเลย
อันนี้จะเป็นท่อ full เดี๋ยวช่วงท้ายๆเดี๋ยวพามาฟังกันนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ที่แบบผมได้ลองขับนิดหน่อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันดีมากตัวโช้คนะครับจะเป็นโชว่า
โชคตัวนี้ครับโชคนี่ของอะไรครับโชว่านะฮะ
ของโชว่าครับผมปรับระดับได้นะครับปรับ rebound ได้
อ๋อ เยี่ยมเลย
นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น upside down นะครับ
ว้าว upside down ด้วย
ของโชว่าเหมือนกันนะครับ
สุดจริงคันนี้สุดจริง นี่สมการรอคอย
สมการรอคอยครับผม
<laughs> เห็นในกลุ่มนี้แบบโอ้โหคุยกันไว้เยอะมากเลยนะจริงๆผมก็ติดตามอยู่นะตัว
ใช่รู้
ADV เนี่ย ชอบมากเหมือนกันทรงสวยมากเลยนะ
ครับผมตัวนี้ชิลนะครับก็จะปรับได้นะครับ4ระดับนะครับ พอปรับขึ้นได้ก็คือต้องดึง2ข้างครับแล้วก็
ยกได้เลย
ดันขึ้นไปใช่ครับ
อ๋อสี่ระดับนี่โอ้สูงเหมือนกันนะ
สูงครับผมนี่สูงนะครับ
สูงเลยนะ
ก็ทำให้อารมณ์ในการขับขี่ท่องเที่ยว ดีขึ้นครับผมลมไม่ตีหน้าเท่าไหร่นะครับ
ดีมากเลยฮะ
แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับการ์ดแฮนด์นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ติดมาให้ด้วย
ใช่ครับผมหน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะครับหน้าจอดิจิตอลมาให้เลย
ครับ
กุญแจเหมือนกันเป็น keyless นะครับแล้วก็จะมีตัว
คีเลสนะครับ
สายชาร์จเหมือนกันครับด้านในนะครับ
อ๋อ
จะเป็น Type C
นี่มีไทซีไว้ให้ด้วย
ใช่ครับเหมือนกันกับ Forza เลยนะครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ดูเบาะด้านในนะครับ เบาะด้านในก็พอๆกันกับ ของ Forza นะครับเท่ากันใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับเต็มใบ นะครับ
เยี่ยมมากเลยฮะเขาออกแบบดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
ขนาดของผมนี่ XA นี่ยังใส่ได้ใบเดียวตึงๆนะครับ
<laughs> มันจะลึกครับ
ใช่อันนี้ได้2ใบเลย
ใช่
แล้วก็มีช่องแยกตรงนี้นะครับสามารถที่จะปรับแต่งได้
ปรับแต่งได้
ใส่ของใส่กระจุกกระจิกได้
แล้วก็ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากนะอัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 28 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
28 เลยนะ
28 กิโลต่อลิตรเลยก็เหมาะกับการขี่ใช้งานประจำวันนะครับหรือว่าจะเป็นท่องเที่ยวนะครับถือว่าประหยัดมากนะครับผมก็เดี๋ยวพาฟังเสียงก่อนนะครับ
มี
เดี๋ยวฟังเสียง
ฟังด้วย
ครับผม
สุดเลย นี่ฮะดูเดี๋ยวเขาดูเรือนไม้นะฮะ
นี่ครับจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมเดี๋ยวเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ traction นะครับ
จะเพิ่มมาด้วย
ใช่ครับแต่ตัวนี้จะปรับได้อีก2ระดับนะครับ
ว้าว
ก็จะมี
สัญลักษณ์ตัว T ขึ้นที่หน้าจอนะครับ
นี่ครับก็จะปรับได้
อ๋อจะมี2ขีดก็คือมี1ขีดกับ2ขีด
ใช่ครับแล้วก็ปิด traction ก็กดแช่ไปเลยครับ
ค้างก็ปิดเลยทีนี้
ใช่ครับ
ไม่มีตัดกำลังเครื่องใส่ได้เต็มลูกโอ้โห
ครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกัน
สตาร์ทโชว์หน่อยฮะ เฮ้ย ขนลุกขนลุกเลย
เสียงนุ่มครับผมนุ่มๆนะฮะ
นี่นะฮะ โอ้เสียงแม่งขนลุกเลย
เดี๋ยวเบิ้ลนิดหน่อยนะครับขออนุญาตเบิ้ลนิดหน่อย
โอ้โห โอ้ โคตรเท่อะ ดูตรงนี้หน่อยรอบเครื่องนะ
นะฮะ
ตึ๊ดหนึ่งครับ
ก็ประมาณสัก 3-4 พันรอบครับผม
สุดจัดสุดจัด อันนี้มันเป็นไมค์ที่ติดอยู่ที่คอนะครับเสียงเราไม่ได้เอาไมค์มาจ่อที่ท่อนะครับที่ได้ยินจะเป็นเสียงที่เราติดที่ปกเสื้อนะครับเราไม่ได้จ่อที่ตัวท่อเสียขนาดนั้น
ระหว่าง Forza นะครับกับ ADV สำหรับใครที่กำลังลังเลนะครับADV ที่จะได้มาก็จะเป็นโช้คหน้าหลังเป็นโชว่านะครับผม
แล้วก็ body แน่นอนครับคนละสไตล์
คนละสไตล์ใช่ครับแล้วก็ตัว shield นะครับตัว ADV จะเป็นปรับแบบ manual นะครับใช่แต่ถ้าเป็น Forza
ก็จะ
เป็นแบบ
ไฮโซ automatic ใช้ไฟฟ้าใช้นิ้วกด
ใช่ฮะ
ก็แล้วแต่ชอบ
ใช่ครับแล้วแต่เราชอบแล้วก็ traction ของ Forza ก็จะเปิดปิดได้อย่างเดียว
ไม่มีระดับ 1 2
ใช่ครับแล้วก็ตัวนะครับตัวชาร์จแบตก็มีเหมือนกันนะครับตัวกล่องตัว U-box ตัวนี้จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใช่ใหญ่กว่าของ ADV นะครับแต่จากที่การได้ลองขับขี่แล้วผมว่าโช้คหน้าหลังตัว ADV ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ตัวนี้จะเป็นโช้คเดิมครับผมโช้คเดิมครับ
อ๋อตัวนู้นก็จะเป็นเอ๊ะถ้าเป็นคันตัว ADV ตัว Standard ได้โชว่าด้วยไหม
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเป็นโช้คเดียวกันเนาะ
ได้โชว่าหน้าหลัง upside down นะครับด้านหน้า
Forza ตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค Standard ติดมาอย่างนี้
ใช่ครับผม
รู้สึกว่า ADV จะดูขับสนุกแล้วก็โช้คดีกว่า
ใช่ครับนิ่มกว่า
ครับ
ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น telescopic นะครับด้านหน้านะครับโช้คหน้าของ Forza นะครับผม
อันนี้ตัว Forza นะฮะมันมีตัวเหมือนตัวพิเศษหรือใส่ของแต่งมาเหมือน ADV ไหมครับ
ถ้าเป็น Forza จะไม่มีครับจะมี Forza จะมี 2 รุ่นครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Standard และอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นรถซิงค์นะครับผมก็จะเพิ่มตัวเชื่อมต่อบลูทูธเข้ามานะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ามา
แต่ไม่ได้มีตัวเหมือนใส่ option ให้เหมือน ADV
ยังไม่มี
ไม่มีเนาะก็แปลว่าเราไปหาแต่งกันต่อเอง
ใช่ครับ
อันนั้นพูดง่ายๆว่ามาจากโรงงาน
มาจากโรงงานเลยครับ
นะฮะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบเลยนะ
ใช่
อันนี้ก็จะแบบสาย road หน่อย อาจจะทางดำเยอะหน่อย
ทางดำเยอะหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนสนุกสนุกหน่อย
ครับ
ดำก็ได้ลุยๆก็ได้
ได้ครับ
จริงๆมันก็ลุยได้ทั้งคู่นะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็โอเคทั้งคู่อยู่ที่รูปทรงที่ชอบ ส่วนตัวเลยอันนี้มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่สวยทั้งสองคันถามผมสวยทั้งสองคันนะฮะเยี่ยมทั้งคู่นะฮะทั้งฟ้าทั้งแดง ส่วนสูงเราก็ผมอุปสรรคนิดนึงฮะส่วนสูงผม <laughs> แต่ก็ขับได้
ขับได้ครับผมก็ไม่ต้องห่วงครับเรามีคอร์สอบรมให้เราจัดทุกเดือนนะครับผม
ใช่นะฮะตัวนี้ที่ BRY นะครับก็จะมีเป็นเหมือนสำหรับลูกค้า
ใช่ครับ
มีคอร์สอบรมให้แล้วก็จัดบ่อยเหมือนกันนะฮะผมไปร่วมกิจกรรมอยู่
ครับผมทุกเดือนนะฮะแล้วกิจกรรม one day trip อะไรอย่างนี้เราก็จัดทุกเดือนนะครับ
อันนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับ BRY เลยสำหรับลูกค้า Big Wing บุรีรัมย์เลยนะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่ากดไลค์ครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ผมสำหรับท่านใดหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาทาง Honda Big Wing บุรีรัมย์ได้เลยนะครับราคานะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่สำหรับADV 350นะครับเริ่มต้นที่ 181,900 บาทนะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับจะราคาจะอยู่ที่ 199,700 บาทนะครับ แล้วก็ Forza นะครับ Forza ก็จะมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัว Standard ราคาอยู่ที่ 175,500 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถซิงค์นะครับผมราคาอยู่ที่ 177,500 บาทนะครับต่างกัน 2,000 นะครับ
ราคาดีราคาดี
ใช่ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ เฮียด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับไคโอ Channel นะครับฝากเข้าไปติดตามนะครับจะมีรถรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็เข้าไปดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีเราติดต่อดูนะครับที่ Big Wing บุรีรัมย์นะครับ BRY วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเอาไว้โอกาสหน้าเราติดตามกันไปเรื่อยๆเราจะมีคลิปยังไงปล่อยให้ดูเรื่อยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ยูฮู